The Moon Light วิกฤตหัวใจไขปริศนารัก เขียนโดย May112 and Mimosa I don't want to live this life anymore if I can't live for you. ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าฉันไม่ได้อยู่เพื่อเคียงข้างเธอ บทนำ The mean, the median, and the mode are all measures used to summarize the set of score. They are all ways of giving an average or typical score for the set. เสียงอธิบายบทเรียนคณิตศาสตร์ของอาจารย์ผู้สอนดังหึ่งหึ่งเหมือนเสียงผึ้งบิน ฉันไม่ได้สนใจจะฟังเลยสักนิด แม้ว่าตัวเองจะเป็นถึงนักเรียนดีเด่นก็เถอะ ที่จริง ฉันอ่านบทเรียนล่วงหน้ามาแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้ สิ่งที่ฉันทำตอนนี้คือพยายามซ่อนหัวตัวเองเอาไว้หลังหนังสือ เพื่อไม่ให้อาจารย์จับได้ว่าฉันกำลังงีบอยู่ และขณะที่ฉันใกล้จะไปถึงแท่นเข้าเฝ้าพระอินทร์กำลังจะถวายบังคมแล้วเชียว มึนๆ ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที หนังสือที่ตั้งบังหน้าไว้ โดนเจ้าของเสียงเรียกนั้นดึงออกไป คาร์เตอร์ เลิกแกล้งฉันสักที ได้โปรดเถอะ ฉันง่วงนอนมากจริงๆนะ ฉันหันไปไหว้ผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆ เพราะไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว15 นาทีก่อน ฉันดุเขาเมื่อโดนปลุก 10 นาทีก่อน ฉันบอกเขาว่าอย่ารบกวน 5 นาทีก่อน ฉันพูดกับเขาด้วยเสียงหวานเจี๊ยบว่าอย่าปลุกฉัน และคราวนี้ อย่างที่บอกล่ะ ฉันไหว้เขา เธอจะไม่กลับบ้านหรือไง เขาถามพร้อมกับยัดหนังสือเข้าไปในกระเป๋าของฉัน อ๋อ หมดคาบแล้วเหรอเนี่ย ฉันขยี้ตาและมองไปรอบๆห้อง มนุษย์ทั้งหลายกำลังทยอยเก็บสัมภาระเพื่อกลับบ้าน คาร์เตอร์ดึงฉันให้ลุกขึ้นและลากออกไปจากห้อง สายตาของสาวๆ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้น ยังคงทอระยิบพริบพราวเสมอเมื่อมองมาที่คาร์เตอร์ แฟนของฉัน เอา ฉันชื่อมินมิน เป็นนักเรียนเกรด 11 ของโรงเรียนนานาชาติเซนต์เลโอนาร์ด ฉันมีเชื้อสายจีน 50% ที่เหลือคือเชื้อไทย ส่วนผู้ชายที่เรียกฉันว่ามึนมึนวงเล็บ หยาบคายมาก ชื่อคาร์เตอร์ เขาเป็นแฟนของฉันเองแหละ คาร์เตอร์เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เขาเป็นนักดนตรีของโรงเรียนและเล่นในตำแหน่งมือเบส อันที่จริง เขาเล่นเครื่องดนตรีสากลเป็นหมดทุกอย่างเลย ต่างกับฉันที่เล่นอะไรไม่เป็นและไม่รู้เรื่องดนตรีเอาซะเลย บางครั้งฉันไปนั่งเฝ้าคาร์เตอร์ซ้อมดนตรี ทั้งๆที่ฟังไม่ออกว่าเขากำลังเล่นเพลงอะไรกันแน่ ทุกวันหลังเลิกเรียน คาร์เตอร์ต้องไปซ้อมดนตรี และฉันก็จะตามไปด้วย อันที่จริงก็ไม่ทุกวันหรอกนะ แต่ว่าจะมีมินิคอนเสิร์ตที่งานเลี้ยงส่งรุ่นพี่เกรด 12 ในคืนวันศุกร์ที่จะมาถึงนี้ เขาก็เลยต้องมาซ้อมทุกวัน ขมักเขม้นอย่างแรง หวัดดีมินมิน นี่คือวินเซนต์เพื่อนร่วมวงของคาร์เตอร์ เขาทักทายฉันเมื่อเราเดินเข้าไปในห้องซ้อมดนตรีของโรงเรียน ฉันนั่งรอคาร์เตอร์ที่เก้าอี้ประจำตำแหน่งของตัวเอง มุมนี้ล่ะ แอร์ตกกระทบหัวดีจัง ก็ในห้องซ้อมน่ะ เวลาที่พวกนี้กระโดดโลดเต้นแหกปากไปมา แค่แป๊บเดียวข้างในก็จะร้อนระอุสุดๆไปเลยล่ะ เฮ้อคาร์เตอร์โยนกระเป๋านักเรียนของเขามาให้ฉันถือ จากนั้นก็ถอดเสื้อนอกออก แล้วโยนสุ่มๆมาไว้บนหัวฉัน แล้วก็หยิบเบสขึ้นมาสะพายบนบ่า โอ้เพราะอย่างนี้ล่ะ ฉันถึงชอบตามมาดูเขาซ้อมบ่อยๆ มนุษย์วัยเจริญพันธุ์โฮโฮ เสียงดนตรีทำนองเพลงซอมบี้ของ The Cranberries ดังขึ้น นี่เป็นเพลงที่พวกเขาใช้เปิดตัวเสมอ พวกเขาเล่นต่อไปอีก 3-4 เพลง ทำนองเพลงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนฉันไม่แน่ใจว่านี่มันเป็นเพลงจริงๆหรือเปล่า วินเซนต์ร้องเพลงด้วยเสียงแหบๆและต่ำมาก จนฟังไม่เหมือนภาษาคนแล้วล่ะ รุ่นพี่จะพากันคิดว่านี่เป็นเสียงสาปแช่งหรือเปล่านะ แต่ดูท่าทางทุกคนคงจะเมามันกันมาก และเมื่อผ่านไปอีก2เพลง พวกเขาก็เปลี่ยนมาเล่นเพลงบรรเลงแทน ทำนองฟังดูคุ้นๆ คล้ายกับเพลง Canon in D Major ที่ประกอบภาพยนตร์เรื่อง My Sassy Girl เมื่อหลายปีก่อน จากที่เป็นเพลงบรรเลงเปียโนนุ่มๆซึ้งๆ พวกเขาก็เล่นให้มันกลายเป็นเพลงร็อกมันเร้าใจอย่างคาดไม่ถึง คาร์เตอร์มานั่งพักข้างๆ
Sample complete. Ready to continue?